โอเค สวัสดีค่ะอยู่กับผมนะฮะอาเกียมิโคโตะมิโคโตะคุณนั่นเองนี้ต่อจาก part สองเลยมา part สามโอเค มาต่อก็ก็เลยก็เล่นต่อไม่เอาเริ่มเกม อุ้ย อืมมา จะเล่นละคร พอไว้ที่หลังก็แล้วกันอันนี้เอาไปปีหนึ่ง อืม save ไปแล้วนี่หว่าอ่าฮะ go อ่าฮะ อ่าฮะอ้าว หืมเข้า cutscene สวัสดีจ้า อะไรวะ บทตรงนี้มันควรจะพูดอารมณ์มากกว่านี้นะหืมตรงนี้เป็นสารภาพรักนี่นะ เยี่ยมมากจะช่วยซ้อมหน่อยได้ไหม อ่ะจริงอ่ะ ได้สิ เอางี้สิเริ่มตรงนี้เลย แดกจูบิซะ เอ้าอย่างเงียบสิตรงนี้ เธอต้องตอบบทไม่ใช่เหรอเหมือนยากนะ เล่นมาทำหน้าจริงจังแล้วพูดประโยคแบบนี้เนี่ย <laughs> เอาใหม่นะ <laughs> เอาใหม่ เออฉันก็รักเธอเหมือนกัน เออตรงนี้นางเอกต้องพูดด้วยอารมณ์ตื้นตันนะ ไม่พูดกระตุกกระตักอันนั้นมั้งโอ๊ย ยากมากไม่เอาไม่เอาแล้วดีมั้ยได้ไหมแค่นี้ก็เขินจะตายอยู่แล้ว นี่ก็รักเธอเหมือนกัน และและต่อไป ก็ชักจุบ ฮะ อะไรข้างหลัง มาทำอะไรกันตรงนี้เนี่ย โอ้ไอ้นี่แก เอาโลกิฮะ โลกิเหรอ ก็ไม่มีอะไรแค่ซ้อมบทกันอยู่แค่นั้นเอง ละคร ละครของโรงเรียนประจำปีไง ฮึ เออแป๊บหนึ่ง โอเคครับต่อต่อ อืมในเล่นละครอีกแล้วเหรอ ไม่ทราบว่าคราวนี้รับบทอะไรล่ะคุณพี่ชายตัวประกอบฮะ โอเคเอามาเอามา อย่าหมดนะ อย่าหมดนะมีคนอื่นอีกนะ
แบ่งกันเท่ากันดี
นี่นะ ออกมาเลย เออ ไม่ทราบว่าค่ะ อ้าวนี่ผมถ่ายอยู่เหรอ <laughs> นี่ชาตัวประกอบของมาตายเหมือนคราวที่แล้วหรือเปล่า อืมคราวนี้ เขาเล่นเป็นพระเอกอะ เรากินถึงกับกินจุดกันเลยทีเดียว อุ้ย เองก็เล่นด้วยอ้าว ฮะ เดี๋ยวถามผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ก่อนสิอย่ามาตัดสินใจเอาเอง แล้วใครเป็นละครที่ว่า ฉันฉันเองจ้ะ รู้สึกได้เลยว่าเรากำลังถูกมอง หัวจนเท้าเอ้า มันจะเล่นละครเรื่องนี้ด้วยเธอคนไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม โลกินี่นายแนะนำตัวอากิยะก่อนได้ไหม เชื่อ ฉันโลกิอยู่ปีสองห้องซี ห้องซี ฉันอากิยะปีสองห้องเอ คนคนนี้ อะไรว่าคนคนนี้เหมือน เขาก่อนที่ฉันเคยเห็นเขาคุยกับใครบ้าๆอยู่เหมือนกัน เห็นเลือก ทอยว่าพี่ชายคงไม่ใช่ น้องของทอสินะ หน้าตาดีทั้ง <laughs> เรื่องบทละครตอนนี้มีบทน้องชายกับพระเอกกำลังหาคนมาแสดงอยู่พอดีเลยอ่ะ อ๋อใช่กันเหรอ เป็นตัวเอกหรือเปล่า ก็เป็นตัวร้ายของเรื่องอ่ะพอดีคนในชมรมบอกว่า คนเก่ายังแสดง ได้ไม่ถึงใจแต่ก็ยังคิด อยู่ว่ายังไม่มีคนเหมาะ ได้ไหมฮะ โอเคต่อต่อโอเค แล้วตอนจบหมอนั่นชนะตัวเองหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวแล้วชนะแล้วพระเอกเป็นใครกันเรา แป๊บนึง โอ้ยดีเสียงไม่ได้ด้วยโอ้ my god เดี๋ยวอย่างนี้ก็ได้วะแม่ง เฮ้ยไม่ดีว่ะ <laughs> ดีไม่ได้ โลกิถึงกะหือกันเลยทีเดียว อะไรวะแต่ว่าในภาคสองกลับมาร่วมมือกันได้ด้วยนะ ฮึฉันว่าเอาละครภาคนี้ ให้รอดก่อนดีกว่า เพื่อการนั้น จะตกลงในบทนี้ก็ได้นะ เป็นฝ่ายของเล่นเองไม่ใช่เหรอ งั้นเดี๋ยวฉันขอบอกรายละเอียดเกี่ยวกับการซ้อมไว้ทีหลังนะ แต่บทเอ้ยแต่เรื่องบทนี้ยังไม่แน่ใจว่าเธออะไรวะจะได้เล่นหรือเปล่า นี่เธอคิดว่าฉันเป็นใคร ไปนะ ฮะ งงเว้ย อือฮะทำเป็นอะไรหรือเปล่าไม่มีอะไรหรอก ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เรื่องวุ่นวายขึ้นน่ะ ไม่ไม่เป็นไรหรอกจ้าดูถ้าโลกิเขาก็น่าจะเหมาะ กับบทดีนะ เจอจด เอ๊ะเธอทำเออไม่ใช่ทอนทำหน้าตาเหมือนเก็บอะไรไว้ในใจแต่ก็ยิ้มออกมาอีกครั้ง <laughs> อะไรวะเราสองคนเคย กันเรื่องบทละคร อีกพักหนึ่งแต่ฉัน ก็อดมันไม่ได้จริง เขามีเรื่องอะไรกันแน่นะ อ่ะฮะทบทวนบทเรียนอ่ะฮะ แป๊บแป๊บแป๊บนึงนะครับ โอเคต่อครับผมอือฮึ แจ็คหายไปไหนแล้วเนี่ยแจ็คเงียบเลยเนี่ยเอ้ย มีโลกิด้วยอ่ะ มีโลกิพูดขึ้นมา เอ้ยกลับไปหน้าหลักแป๊บ อือฮึ อือฮึ ปรับแต่งแป๊บ อุ้ยจะหลีเสียง เห็นต่อก็ได้ว่าแม่งอุ้ย save เพื่อ save เองงงเองโอ้อ่าฮะมาโรงเรียนก็เจอทอน สวัสดีอากิยะอ่าและสวัสดี วันนี้อย่าลืม เย้ เอิ่มอันนี้ก็เท่าเทียมกันแล้วก็ต้องเล่น เปลี่ยนจากทบทวนบทเรียนเป็นช่วยงานปีสอง เนี่ยต้องชวนแจ็คคุยละครเนี่ยต้องเอาให้ได้ทอนไว้ที่หลัง อ่ะฮะ แจ็คจ๋า อุ๊ยละครเว้ยทอนดีแล้วสินั่นแจ็คอะไรวะพี่โอ้ เออพี่ซื้อช็อกโกแลตมาฝากดีจ้ะ สวัสดีขอบคุณครับ เอิ่ม เอออร่อยดีนะครับยี่ห้อนี้ เนาะพี่น่ะชอบช็อกโกแลตเพตติ้งโอ้เครมนี่มากเลยอะไรวะคิดมาพักคิดถึงคิตตี้คิตตี้แคปแคป พี่ครับพูดกันตรงๆเลยก็แล้วกันนะครับว่าผมรู้นะว่าพี่ตามผมเพื่อจะให้แสดงละครโรงเรียน อ่าขอโทษถ้าพี่ทำให้แจ็คลำบากใจแต่ยังไงพี่คงเออพี่คิดว่าแจ็คน่าจะเล่นละครเรื่องนี้จริงๆนะ นี่มีไม่มีใครหมอจะเล่นเรื่องนี้มากกว่าเธอจริงๆและพี่ก็ว่านี่น่าจะเป็นโอกาสทำให้เธอ ถึงผมอยากเล่นขนาดเอ้ยเออว่าถึงผมจะอยากเล่นขนาดไหนก็ไม่ได้หรอกครับพี่ เพื่อนๆผมแสดงด้วยยังมองไม่เห็นผมไม่เชื่อในตัวผมเลย แต่จะร่วมแสดงแต่แรกยังไม่มีโอกาสเลย และถ้าผม ขึ้นแสดงและทุกคนจะมองเห็นผมขึ้นมา ผมรับไม่ได้จริงๆครับพี่แจ็ค พี่จะช่วยแจ็คเองนะเชื่อใจพี่เถอะพี่มองเห็นแจ็คนะ อะไรวะพี่เห็นสิ่งมหัศจรรย์ที่แจ็คทำ และพี่ก็คิดว่าทุกคนควรจะรับรู้เช่นกัน ในเฟซบุ๊กใครว่า <laughs> พี่อากิยะ พี่มีแผนอยู่นะ พรุ่งนี้ เอ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า พี่จะ เรียกทีมแสดงชั้นปีหนึ่งมารวมตัวกัน แล้วเดี๋ยวเรามาแสดงให้พวกเขาดูกันว่าเธอเป็นตัวจริง มันจะแสดง เอ้ย มันจะได้ผลจริงๆหรอครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำเราก็ไม่มีทางรู้หรอกนะ อ่าฮะ ตกลงครับพี่อากิยะ ผมจะลองดู เย้ จริงๆเหรอ เราจะร่วมเล่นละครจริงนะ ครับ ผมอยากลองเชื่ออีกสักครั้ง เอ๊ะ เย่เย่เอาแจ็คมาร่วมใน ละครโรงเรียนเรียบร้อย เชื่อในพลังของตัวเองครั้งหนึ่งอ่าฮะ นั้นแจ็ค งั้นเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องแผนกันเลยดีกว่าเนาะ ครับ เรียบร้อย ดีใจจังที่น้องแจ็คเขาตกลงเล่น เย้เขา เขาตกลงที่จะเล่นละครแล้ว ที่เหลือก็แค่ อยู่ที่เราเลยนะ เราต้องทำให้ทุกคนเชื่อ โอ้โห อ่าฮะ <laughs> ดูทองกับโลกิภาค ได้แสดงละครสิ ฮะ โลกิ What อ๋อ เจอเจ้าหมาบ้านี่ไม่เชื่อซะเลย โลกิคุยกับหมา พวกเขา ห้อง เชออู้เข้า เออ เออ โลกิจ้ะ อะ โลกิ อ้าว เอ้ย ไปไหนเอา กำลังพยายามฝึกให้หมาคุกเข่าอยู่สินะ ตั้งแต่ปกติแล้วเขา อันนั้นนะ โอเคตอนนั้น ว่าแต่เขาต้องขอมือกันไม่ใช่เหรอ มีมุมน่ารักของเขาด้วยนะ <laughs> ไม่มี จริงอ่ะ <laughs> โอเค อ๋อฮะ กิ๊ก เย่เย่ <laughs> อ่าฮะ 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 กำ เอาเพิ่งได้ดวงเดียวเองอ่ะ แจ็ค โอ้ย เอิ่ม เซฟแป๊บ go go let's go ตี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  โว้มาแล้ว นี่อะไร เอาล่ะทุกคนมาคบกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ แป๊บนึงฮะ โอเคเข้ามาต่อกันนะฮะ หลังจากที่เคลียร์กับเพื่อนเรียบร้อย มาทำไมตั้งแต่เช้าป่านนี้ล่ะคะพี่ อืม ที่พี่เรียกทุกคนมาวันนี้เพื่อจะนั้นนะ เอ้ยขอโทษลืมพูด เอาอีกแล้วเหรอคะพี่คราวนี้ ก่อนที่ห้องเรียนผมจะพูดอะไรแปลกๆแบบนั้น จริงเหรอ พี่ขอเพี้ยไปหรือเปล่านะ <laughs> เดี๋ยวจริง What ที่เขาอะไรวะเคยทำแท้งมาก่อน แต่เรื่องนี้เราไม่ยุ่ง เงียบๆเรื่องทำ เซ็ง อดทนไว้เป็นเรื่องปกติที่คนไม่เข้าใจ นี่เขาไม่เคยเห็นนี่นะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นนะแต่ว่าตอนนี้แจ็คฟอร์เขาอยู่หน้าห้องแล้ว เอ๊ะ ห้องซ้อมนี่มี <laughs> เจนี่ยาน รู้สึกเหมือนมีอะไรหนาวๆผ่านไปไม่รู้ค่ะสบายได้ค่ะ <laughs> น้องๆทุกคนครับ ตามพี่ที่ร้านหน้าโรงเรียนเลยครับ ได้เวลาแล้วสินะ แจ็ค แจ็คก็พยักหน้าแล้วยังไม่พอแล้วล่ะเอาล่ะทุกคนดูที่พื้นข้างหน้าพี่ดีนะคะฮึบ โอ้ เป็นไงจ๊ะ แจ็ควาดอะไรวะไม้เท้า ไปมาเนี่ยอากาศแล้วสร้างแผ่นน้ำแข็งให้ทุกคนเห็นสุดๆยอดไปเลยค่ะอยู่ดีมีน้ำแข็งเหมือน ลานสเก็ตโผล่ขึ้นมาเลย ไงเลยทุกคนเห็นน้ำแข็งนี่ใช่ไหม ครับผมเห็นแล้วครับว่าจริงๆแล้ว พี่มีพลังคือคนน้ำแข็งนั่นเองแหม อะ ว่าเราทำละคร สมจริงโดยที่พี่ใช้น้ำแข็งช่วย นั่นสินะไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ได้ผลจริงสินะครับ แจ็ค เดี๋ยวก่อนสิแจ็คอย่าเพิ่งไป ทำไม เราถึงทำ อะไรไม่รับผิดชอบแบบนี้เนี่ย คนที่เจ็บที่สุดคือแจ็คแท้ๆเราที่ว่าจริง แล้วเรา แล้วทำไงกับลานน้ำแข็งดีนะ เล่นสเก็ตเลยดีก็ดีนะไม่ได้เล่นมานานแล้ว ไม่ต้องไปห้างด้วย เฮ้ย อ่ะลานน้ำแข็ง เหมือนที่สนามเด็กเล่นเลย ลูกอย่าวิ่งสิรอพ่อก่อน <gasps> โอ้เอียด เฮ้ยพวกเราได้เสียงเมื่อกี้เปล่า เบรกเบรก และดังขนาดนั้นมีแต่เห็นแง้มรีบไปดูเร็ว หญิงเด็กนั้นหรือว่าเด็กที่ เล่นกับแจ็คเด็กอะ อยู่ดีก็มีหิมะตกแล้วน้ำแข็งเต็มไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ๊ะนั่นมัน แจ็คกำลังอุ้มเด็กคนนั้นไว้ อะไรวะข้างๆมีรถยนต์คันหนึ่งถูกน้ำแข็งทำให้หยุดอยู่ เนื้อเหมือน เหมือนทุกคนปลอดภัยไม่มีใครได้รับอันตรายอะไร แจ็คฟอร์ ฮะเธอว่าไงนะ ดูนั่นสิคนที่อุ้มเด็กอยู่ใส่ชุดนักเรียนเราด้วย พี่อากิยะเขาก็ อยู่กับเราตลอดตอนที่เด็กคนนั้นมาโดนรถชนแปลว่าพลังน้ำแข็งนั้นไม่ใช่ของพี่เขานะ พวกเราทุกคนก็อยู่ด้วยกันหมด มีแต่แจ็คฟอร์เท่านั้นแหละ พูดอะไรของเธอก็บอกแล้วไงฮะ จริงๆด้วย เรามองเห็นแล้ว เรามองเห็นชายอุ้มเด็กคนนั้นอยู่ ไม่นานทุกคนก็พากันพูดถึงแจ็คฟอร์แต่ก็เป็นตอนทอแล้วหันไปมองทางแจ็คฟอร์กำลัง วางเด็กคนนั้นลง ขอขอบคุณจริงๆครับที่ช่วยลูกของผมไว้ครับไม่เป็นไรครับ ว่าแต่คุณมองเห็นผมด้วยเหรอครับ ทุกคนเขาเห็นวิธีการของคุณหมดแล้วล่ะครับผมจริงๆแจ็คว่าคุณแจ็คฟอร์ ครับ แจ็คเห็นไหมยินดีด้วยจ้า เมื่อกี้หรือว่า เออเธอทำเสร็จแล้วล่ะทุกคนมองเห็นเธอแล้ว พี่อากิยะขอบคุณจริงๆครับพี่ขอบคุณทำให้ผมพยายามจนถึงที่สุด แจ็คฟอร์นายมีตัวตนจริงๆสินะ และทำไมเราถึงไม่เห็นจนป่านนี้ล่ะ อะไรวะ เราว่าเราเป็นคนเดียว ที่มีอะไรวะ ผ้าคลุมอะล่องหนนะ <laughs> ไม่ใช่โดราเอมอนนะเว้ย เออ คือว่าฮิดูท่าทางต้องอธิบายกันยาวนะจ๊ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอเคต่อต้องออกไปทีแบบยุบแบบนี้ทุกอย่างก็เป็นไปได้ดีเลยสินะวิปลดล็อกเลยอะปลดล็อก กิจกรรมใหม่คุยกับแจ็คฟอร์เรียบร้อย จะได้ไม่ต้องตื้ออีกอ่ะ มันคุยกับแจ็คไปเลย อมลุย อ่าฮะ อือฮะ อือฮะ อือฮึ อยากรู้จักไอปีสามนี่ใคร อะไรอีกไม่ใช่ว่าเจอโลกิแล้วนะ นั่น <laughs> พูดจะไม่นานใครคำ โอ้เอ้ยเมื่อกี้ไม่ทันห้องเจอ โลกิอยากให้หมาคุกเข่าให้เหรอ เธอน่าจะเรียกว่าคุณโลกิว่าก่อนนะกำมาให้หมาคุกเข่า อ่ะแต่คุณโลกิ อืมถ้าเธอสอนเจ้าหมานี้เราทำแบบนี้ด้วย ห้อง เธอคุกเข่าทำไมอ่ะเธอไม่มีสิทธิ์ ความเป็น เออ ห้อง มันมันยอมคุกเข่าแล้ว เวลาจะสอนอะไรน่ะ อะไรวะแต่ละคนต้องมีวิธีรู้ก็ต่างกันนะสำหรับเจ้าหมาตัวนี้ อม ฉันว่ามันเป็นประเภทที่ต้องมีคนทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะ ฉะนั้นถ้าคุณโลกิอยากให้หมาคุกเข่าต้องทำให้มันดูเป็นตัวอย่างเลยจ้ะ บ้าไปแล้วหรือไงใครจะไปทำเรื่องแบบนั้นกัน <laughs> แต่ว่า นี่หมาคุกเข่าให้ฉัน แล้วนะเอือก เออเธอต้องมาคุกเข่าพร้อมกับฉัน เราหลังเขาคือข่าวตัวอย่างให้หาดูห้องกันห้อง มันยอมคุกเข่าให้ฉันแล้ว ถ้าในใจจริงด้วยฮะ เธอต้องเก็บเรื่องนี้คุกเข่าเป็นความลับเข้าใจไหม อ่าฮะดีมาก น่าสองคนได้กลับหมาอยู่สักพักแล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน ปลดล็อกแล้วปลดล็อกปลดล็อกกิโอ้คุยกับโลกิได้แล้วโว้ย อ้า เดี๋ยวทอไว้ที่หลังอะเอาเอาแจ็คกับโลกิให้ได้ก่อน กิจกรรมจะเต็มแล้วนี่หว่าอันนี้เอาเป็นโลกิก่อนโลกิ อือฮึ ไม่ใช่ว่ามันขึ้นน้อยนะ โอ้ว่าแล้วเชียว นี่ผมกำลังกินขนมอยู่ ฮะ อืม เดโลเล่นได้เท่าไหร่เลยนะ ขอบคุณมากๆที่สละเวลามาเล่นเกมของเรา ถ้ามีข้อเสนอติดตามชมรวม อ่ะฮะ ไว้ทีหลังก่อน อยากเล่นอ่ะ จบ หรือเปล่า จบแล้วนะครับโอเคนะครับ <laughs> เรามันไม่มีภาคเต็มอ่ะ น่าเสียดาย ภาคเต็มหายไปไหนอ่ะ เข้าชมเว็บไซต์ก่อนก็แล้วกันนะฮะต่อแป๊บ โอเค เออ โอเคแล้วก็เป็นที่เรียบร้อย <laughs> เล่นเกมจบแบบงงๆ <laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวถ้าภาคเต็มมาเดี๋ยวผมจะมาถ่ายนะครับโอเคครับเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ น่าเสียดายอ่ะ